สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go บอกลาเลิกขาดบุหรี่ บุคลิกดีขึ้น เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อแอดไลน์เข้ามาดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ จะเป็นยังไง ถ้าคุณเกิดรักใครคนหนึ่ง คุณรักเขามาก แล้วคุณก็ได้เอาเรื่องราวของเขาไปจินตนาการไปต่างๆนานา และเมื่อเวลาผ่านไป คุณก็แยกไม่ออกระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องที่คุณจินตนาการเอาไว้ และที่สำคัญ คุณก็เชื่อเรื่องที่คุณจินตนาการเอาไว้มากกว่า และนี่ก็คือโศกนาฏกรรมของความรักที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ Goddess of Love แรงรักอันตราย หนังได้พูดถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เธอมีชื่อว่าวีนัส วีนัส เธอมีอาชีพเป็นนักระบำเปลื้องผ้า ทำงานอยู่ที่บาร์อัลโกโก้แห่งหนึ่ง และในวันนี้ขณะที่เธอกำลังเต้นระบำอยู่บนเวที เธอก็ได้เจอลูกค้าคนหนึ่ง เธอรู้สึกถูกชะตากับเขามาก เธอจ้องมองเขา และเขาก็แอบมองเธออยู่เหมือนกัน ในที่สุดทั้งสองคนก็ได้มาพูดคุยกัน ลูกค้าคนนี้เขาชื่อว่าไบรอันนะครับ ไบรอันก็บอกไปว่าวีนัส คุณมีหน้าตาเหมือนภรรยาของผมเลย ทั้งดวงตา ริมฝีปาก ผิดกันอย่างเดียวคือภรรยาของผม เธอมีผมสีบลอนด์ แล้ววีนัสก็ถามไปว่า อ้าว แล้วพวกคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ ไบรอันก็ตอบไปว่า เธอตายไปแล้ว หลังจากเลิกงานแล้วทั้งสองคนก็ยังนั่งคุยกันต่อ จนได้รู้ว่าไบรอันนั้นเขาเป็นช่างภาพ วีนัสก็บอกไปว่าเธออยากให้ไบรอันถ่ายรูปเธอบ้าง นั่นเลยทำให้ทั้งสองคนได้นัดเจอกันในวันต่อมา และเมื่อใกล้เวลาที่จะเจอกัน วีนัสก็ได้แต่งตัวรอที่ห้องของเธอ และเมื่อเสียงเคาะประตูดังขึ้น เธอก็รีบไปเปิดประตู แล้วก็เจอกับไบรอัน จากนั้นทั้งสองคนก็ได้มีอะไรกัน คืนนั้นไบรอันก็ได้ค้างที่ห้องของวีนัส หลังจากตื่นเช้าขึ้นมา ทั้งสองคนก็ได้นอนคุยกัน วีนัสก็ได้ถามเรื่องราวของภรรยาของไบรอันที่ตาย ไบรอันก็ได้เล่าให้ฟังว่า เธอฆ่าตัวตาย โดยการกรีดข้อมือตัวเองในอ่างอาบน้ำ แต่ก่อนหน้านั้นเธอเครียดมาก เธอจะเข้านอนแต่หัวค่ำ แล้วก็นอนตลอดเวลาเลย ตอนดินเนอร์ก็ไม่คุยกัน เธอเลิกทำหลาย ๆ อย่างที่เธอชอบทำ เธอลาออกจากงาน และก็เหมือนลาออกจากชีวิตผมไปด้วย เวลาผมกลับจากทำงาน เธอก็จะใส่ชุดนอนสีขาว ในมือก็มีหนังสือ แต่เธอไม่ได้อ่านมันหรอก ในวันที่เธอตาย ผมไปทำงานต่างเมือง พอกลับมาบ้านก็พบว่าเธอตายแล้ว แล้ววีนัสก็ถามขึ้นมาว่า แล้วตอนนี้คุณกลัวที่จะมีความรักอีกไหมไบรอันก็ตอบไปว่า ผมไม่กลัว ผมพร้อมที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง แล้วเวลาก็ผ่านไปสองเดือนนะครับ ตอนนี้ทั้งวีนัสและไบรอันก็ได้ลองคบหาเป็นแฟนกัน แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่บ้านของไบรอัน ขณะที่ไบรอันกำลังอาบน้ำอยู่ และวีนัสกำลังเก็บของ มันก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาไบรอัน แต่เมื่อไม่มีคนรับสาย ทางปลายสายก็ได้ฝากข้อความเอาไว้ วีนัสเห็นว่าสายที่เรียกเข้ามานั้น ชื่อว่าคริสติน มันเป็นชื่อผู้หญิง เธอเลยแอบฟังข้อความที่คริสตินฝากเอาไว้ คริสตินก็ได้บอกว่าตอนนี้เธอกลับมาแล้ว และมีเรื่องอยากจะเล่าให้คุณฟังตั้งมากมาย ถ้าว่างก็โทรกลับมานะ และระหว่างที่ทานอาหารค่ำกันวันนั้น วีนัสก็ได้ให้ของขวัญกับไบรอัน มันเป็นรูปปั้นเทพีแห่งความรักที่ชื่อว่าวีนัสเดอไมโล วีนัสก็บอกไปว่าแม่ของเธอตั้งชื่อเธอตามเทพีองค์นี้ หลังจากที่ทานอาหารกันเสร็จแล้วไบรอันก็พาวีนัสไปดูรูปภาพที่เขาจัดแสดงโชว์ที่แกลเลอรี่ แล้ววีนัสก็ไปสะดุดกับภาพภาพหนึ่ง มันเป็นภาพของผู้หญิงที่นุ่งน้อยห่มน้อย ใบหน้าของเธอนั้นดูเศร้า แต่ขณะเดียวกันมันก็เชิญชวนอะไรบางอย่าง วีนัสจึงถามไปว่าเธอเป็นใคร ไบรอันก็บอกว่าเธอเป็นเพื่อนเก่า เธอชื่อว่าคริสติน รู้จักกันมาหลายปีแล้ว ตอนนี้วีนัสก็ได้เห็นหน้าของคริสตินแล้ว คนที่ฝากข้อความเอาไว้ให้กับไบรอัน คืนนั้นวีนัสก็รู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่องคริสติน เธอจึงถามไบรอันไปว่ารู้จักกับคริสตินได้ยังไง ไบรอันก็บอกว่าคริสตินเป็นเพื่อนกับภรรยาของเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว เราเป็นแค่เพื่อนกัน เธอเป็นเจ้าของร้านขายของเก่าในเมือง แต่ว่าคำตอบของไบรอันมันยังไม่ทำให้วีนัสรู้สึกสบายใจ เธอก็เลยถามขึ้นไปอีกว่าคุณเคยมีอะไรกับคริสตินหรือเปล่า ไบรอันก็บอกว่าเราเคยคบกันสั้นๆ ตอนที่ภรรยาของผมได้เสียชีวิตไปใหม่ๆ เราสนิทกันมาก เราเสียใจเพราะคนคนเดียวกัน นั่นมันเลยทำให้เราผูกพันกัน แต่ว่าผมไม่ได้รักเธอ มันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมานานแล้ว ตอนนี้คริสตินก็มีแฟนอยู่แล้ว คุณไม่ต้องกังวลไปหรอก เราเป็นได้แค่เพื่อนกัน ยิ่งรู้แบบนี้วีนัสก็ยิ่งไม่สบายใจ เธอจินตนาการตอนที่ไบรอันได้ถ่ายรูปให้กับคริสติน เธอคิดว่าวันนั้นทั้งสองคนคงมีเซ็กกันแน่ๆ เธอจึงบอกไบรอันไปว่าเธออยากจะให้ไบรอันถ่ายรูปให้กับเธอบ้าง และวันรุ่งขึ้นไบรอันก็ได้ถ่ายรูปให้กับวีนัสตามที่เธอขอ แต่ว่าในตอนนั้นมันก็มีข้อความส่งมาที่มือถือของไบรอัน พอเขาอ่านข้อความแล้ว เขาก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ แล้วก็ตอบกลับข้อความไป วีนัสเองก็ได้มองการกระทำของไบรอัน ด้วยสัญชาตญาณของผู้หญิง เธอรู้ในทันทีว่าต้องเป็นคริสตินที่ส่งข้อความมาแน่ๆ เธอจึงบอกกับไบรอันไปว่าเดี๋ยวเราไปกินซูชิกันไหม ไบรอันก็บอกว่าวันนี้เขายุ่งมาก วีนัสเธอก็ยังไม่ยอม เธอก็เลยบอกไว้ว่างั้นเดี๋ยวคืนนี้เราค่อยมาทานดินเนอร์กันก็ได้ แต่ไบรอันก็ปฏิเสธไป บอกว่าคืนนี้เขามีประชุม วีนัสก็บอกว่าไม่เป็นไร แล้วเธอก็ขอตัวกลับบ้านก่อน แต่จริงๆแล้ว เธอได้เอารถไปจอดไว้ที่ข้างๆบ้านของไบรอัน แล้วก็มาแอบดูไบรอัน เธอแอบมองเขาตั้งแต่ตอนเที่ยง ภายในหัวของเธอก็เห็นแต่ภาพไบรอันกำลังมีเซ็กกับคริสติน และเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงกลางคืน เธอก็เห็นไบรอันกำลังขับรถออกจากบ้าน วีนัสจึงได้ขับรถตามเขาไป แล้วก็พบว่าไบรอันได้ไปจอดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอเดินตามเข้าไปในร้านอาหาร แล้วก็พบกับไบรอันกำลังนั่งรอใครบางคนอยู่ เธอจ้องมองเขาด้วยจิตใจที่ว้าวุ่น สักพักหนึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านมา ผู้หญิงคนนั้นก็คือคริสตินนะครับ แล้วเมื่อคริสตินกับไบรอันได้เจอกัน ทั้งสองคนก็ได้โผล่เข้ากอดกัน แต่ว่าทั้งสองคนก็ไม่รู้ตัวว่าตอนนี้ได้ถูกวีนัสจ้องมองอยู่ ภาพที่เห็นนั้นมันทำให้วีนัสโกรธมาก เธอจึงรีบเดินด้วยความโมโห ตรงไปยังรถของไบรอัน แล้วปีนขึ้นไปหน้ารถ เขียนข้อความที่กระจกหน้ารถว่าคนโกหก แล้ววีนัสก็ได้กลับมาที่บ้านของเธอ นั่งดื่มเหล้าในหัวก็คิดแต่ภาพของไบรอันกับคริสตินกำลังมีเซ็กกัน ผ่านไปได้สักพักหนึ่งก็มีโทรศัพท์ดังขึ้น ปลายสายก็เป็นไบรอันนะครับ โทรมาบอกว่าเขามีเรื่องจะคุยด้วย เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปหาที่ห้อง วีนัสจึงรีบไปแต่งตัวแล้วก็นั่งรอเขา พอไบรอันมาถึง เขาก็บอกว่าเขาเห็นข้อความที่อยู่หน้ากระจกรถแล้ว คุณตามผมไปทำไม วีนัสก็เลยบอกไปว่า แล้วคุณล่ะโกหกฉันทำไม ไบรอันก็เลยอธิบายว่า คุณไม่มีทางเข้าใจหรอก และผมก็ไม่อยากจะทะเลาะด้วย ฟังให้ดีๆนะ คริสตินเขามีแฟนแล้ว เราเป็นแค่เพื่อนกัน ผมรู้ว่ามันทำใจยาก ผมมาหาคุณไม่ได้อีกแล้ว วีนัส ความจริงก็คือผมเพิ่งลืมภรรยาผมได้ แต่เมื่อมาเจอกับคุณ มันทำให้ภาพเก่าๆของภรรยาของผม มันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมอยากอยู่คนเดียว แล้วไบรอันก็ขอตัวกลับบ้าน ขณะที่เขากำลังจะออกจากห้องไป วีนัสก็ได้เดินไปจูบกับเขา แล้วก็จ้องมองเขาเป็นครั้งสุดท้าย วันรุ่งขึ้น วีนัสอยากจะขอโทษไบรอันกับสิ่งที่เธอได้ทำลงไป เธอจึงไปหาเขาที่บ้าน แต่ขณะที่กำลังจะเดินเข้าบ้าน เธอได้มองไปที่กระจก แล้วก็เห็นไบรอันกับคริสตินกำลังมีเซ็กกันอยู่ ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าเรื่องทั้งหมดเป็นยังไง มันไม่ได้เป็นไปตามที่ไบรอันได้บอกกับเธอ และเมื่อวีนัสกลับมาถึงบ้าน ขณะที่เธอกำลังล้างหน้าอยู่ในห้องน้ำ เธอก็มองไปที่อ่างน้ำ แล้วก็เห็นภาพภรรยาของไบรอันที่ฆ่าตัวตายนอนอยู่ในอ่างน้ำ ภาพที่เห็นมันทำให้เธอตกใจสุดขีดจนเธอสลบไป ตอนนี้เธอเริ่มหลอนแล้วนะครับ ตอนเช้าวีนัสตื่นขึ้นมา เพราะว่าได้ยินเสียงมีคนมาเคาะประตู พอเธอไปเปิดประตูดู เธอก็เจอกับคริสติน คริสตินก็บอกว่าเธอแวะมาเอาข้าวของของวีนัสที่อยู่ที่บ้านของไบรอันมาคืนให้กับวีนัส แล้วคริสตินก็ยังบอกอีกว่า ฉันเข้าใจดีว่าเรื่องนี้มันทำใจยาก แต่แบบนี้ดีที่สุดแล้ว เพราะไบรอันเขาเป็นคนที่ซับซ้อนมาก บางครั้งเขาก็อยากจะอยู่คนเดียว เขาเจ็บปวดมามาก หลังจากที่ภรรยาของเขาตาย บางทีเขาก็เมายา กินเหล้า ถ้าเครียดมากๆ เขาก็จะไปเที่ยวบาร์อาโกโก้ แล้วก็มีฉันคนเดียวเนี่ยแหละ ที่รู้วิธีที่จะคอยดูแลเขา วีนัสก็ได้จ้องมองหน้าคริสตินแล้วก็ถุยน้ำลายใส่หน้าของเธอคริสตินก็ไม่ยอมเธอก็ได้ต่อยไปที่ท้องของวีนัสหนึ่งทีก่อนที่จะเดินจากไปแล้ววีนัสก็ได้มาเปิดกล่องเพื่อจะมาดูข้าวของของเธอแล้วเธอก็พบว่ารูปปั้นเทพีวีนัสที่เธอเคยให้กับไบรอันไว้เป็นของขวัญตอนนี้รูปปั้นมันแตกหักไปหมดแล้วก็มีกระดาษข้อความเขียนไว้ว่าด้วยรักจากคริสตินวีนัสจึงไม่รอช้าเธอรีบไปเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วหาข้อมูลของคริสตินจนในที่สุดเธอก็พบว่าคริสตินนั้นมีร้านขายของเก่าอยู่เธอจึงหาที่อยู่แล้วตรงไปยังร้านของคริสตินวีนัสเธอรออยู่ในรถเธอเห็นคริสตินกำลังจะปิดร้านเธอค่อยๆขับรถตามคริสตินไปตามไปเรื่อยๆจนไปถึงบ้านของคริสตินเธอแอบมองคริสตินขณะที่คริสตินกำลังเข้าบ้านเธอก็ได้เล่นกับลูกแมวตัวหนึ่งขณะที่คริสตินกำลังทำอาหารอยู่เธอก็ได้ยินเสียงคนมากดกริ่งที่หน้าประตูบ้านพอเธอเดินออกไปเปิดประตูเธอก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะว่าที่หน้าบ้านมีศพของเจ้าลูกแมวตัวน้อยของเธอนอนตายอยู่แล้วก็มีกระดาษเขียนด้วยเลือดของเจ้าแมวตัวนั้นว่าด้วยรักจากวีนัส เช้าวันต่อมาขณะที่วีนัสกำลังแต่งตัวจะออกไปข้างนอกเธอก็ได้ยินเสียงคริสตินมาทุบที่ประตูด้านหน้าและตะโกนว่าเธอต้องชดใช้กับสิ่งที่เธอได้ทำลงไปแต่ว่าวีนัสเธอไม่ยอมไปเปิดประตูพอผ่านไปสักพักหนึ่งเธอเห็นว่าเสียงเงียบแล้วเธอก็ไปหยิบมีดมาเล่มหนึ่งแล้วก็ค่อยๆไปเปิดประตูพอเห็นว่าไม่มีใครเธอก็ลงไปที่ลานจอดรถแล้วก็ขับรถของเธอออกไปแต่ว่าระหว่างทางคริสตินก็ได้ขับรถมาขวางทางไว้แล้วลงมาจากรถพร้อมกับถือไม้เบสบอลตรงมาหาวีนัสวีนัสเห็นท่าไม่ดีเธอก็ได้ขับรถหนีคริสตินเธอก็ขับรถตามไปติดๆไล่บี้ไปเรื่อยๆจนในที่สุดวีนัสก็ได้จอดรถไว้ข้างทางคริสตินก็ได้เดินลงมาจากรถพร้อมกับไม้เบสบอลเธอเดินตรงมาหาวีนัสจากนั้นวีนัสก็รีบหยิบมีดแล้วเปิดประตูรถพุ่งไปหาคริสตินพร้อมกับแทงเธอไปที่ท้องคริสตินได้ล้มลงและเสียชีวิตในที่สุดวีนัสก็ได้นำศพของเธอใส่ที่กระบะท้ายรถแล้วรีบกลับไปที่ห้องเพื่อไปทำความสะอาดล้างเนื้อล้างตัวแต่ด้วยความตกใจเธอได้เห็นภาพหลอนอีกแล้วนะครับเธอเห็นภาพภรรยาของไบรอันใส่ชุดนอนสีขาวแล้วก็มีผมสีทอง มันจึงทำให้เธออยากแต่งตัวให้เหมือนกับภรรยาของไบรอันวีนัสเลยได้โทรไปหาเพื่อนของเธอเพื่อจะขอยืมวิกผมสีทอง แล้วเธอก็ไปหาชุดนอนสีขาวมาใส่รอเอาไว้ เมื่อเพื่อนของวีนัสมาถึงวีนัสก็ได้เอาวิกผมสีทองมาใส่แต่ว่าตอนนี้เพื่อนของวีนัสรู้สึกว่าวีนัสมีท่าทางแปลกๆลุกลี้ลุกลนเธอก็เลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าวีนัสวีนัสก็ตอบไปว่าไม่มีอะไรแค่เรื่องผู้ชายเพื่อนของเธอเลยบอกไปว่าฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้เอาลูกค้ามาเป็นแฟนพอเขาเบื่อก็จะเป็นแบบนี้แหละเขาจะทิ้งพวกเราไป วีนัสดูเหมือนไม่ค่อยพอใจกับคำแนะนำของเพื่อนเธอ เธอก็เลยรีบออกจากห้องไป สักพักเพื่อนของวีนัสก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาจากภายในห้อง พอตามเสียงโทรศัพท์ไป ปรากฏว่ามันดังมาจากในตู้ พอเธอเปิดตู้ดู เธอก็ตกใจสุดขีด เพราะว่าเธอพบกับศพศพหนึ่ง เธอจึงรีบโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็บอกว่าตอนนี้เธอพบศพคนตายให้มาที่นี่ด่วน เธอรู้ว่าใครเป็นคนทำ และก็รู้ว่าคนที่ทำกำลังจะไปไหน ส่วนวีนัส เธอก็ได้ขับรถไปหาไบรอันที่บ้านของเขา เธอมาในชุดนอนสีขาว ผมสีทอง แต่งตัวให้เหมือนกับภรรยาของไบรอัน เธอเดินเข้าไปในบ้าน แล้วก็เจอกับไบรอันนั่งอยู่ที่เตียง วีนัสก็ได้เข้าไปกอดจูบไบรอัน แต่ว่ายังไม่ทันจะได้ทำอะไร ก็มีเสียงตำรวจพูดขึ้นมาว่า อย่าขยับ ตอนนี้คุณถูกจับแล้ว แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ วีนัสกำลังนั่งคุยกับหมออยู่ หมอได้ถามอะไรไป แต่เธอไม่ตอบเลย เธอพูดแค่ว่าเธออยากจะคุยกับไบรอันคนเดียวเท่านั้น แล้วหมอก็เลยบอกไปว่า ตอนนี้มีคนรออยู่ข้างนอกที่จะเข้ามาคุยกับคุณ เดี๋ยวหมอจะไปเรียกมานะ แล้วหมอก็ได้ไปตามผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามา เธอคือคริสตินนั่นเอง พอวีนัสเห็นหน้าคริสติน เธอก็ตกใจนิดหน่อย แล้วหมอก็ถามวีนัสว่าเคยเจอผู้หญิงคนนี้ไหม วีนัสก็ตอบไปว่า เคย แต่คริสติน เธอบอกว่าเธอไม่เคยเจอกับวีนัสเลย วีนัสก็เลยถามอีกว่าเธอยังนอนกับไบรอันอยู่ใช่ไหม วันนั้นฉันเห็นเธอกับไบรอันกำลังมีเซ็กกันในบ้านของเขา คริสตินก็ตอบไปว่า ไม่ใช่ ฉันมีแฟนแล้วนะ และฉันก็ไม่เคยนอกใจเขา ฉันไม่รู้ว่าวันนั้นเธอเห็นอะไร และครั้งสุดท้ายที่ฉันเจอไบรอัน เราก็ไปดินเนอร์กัน เขาบอกกับฉันว่าเขาคบกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่เขาอยากจะเลิก แล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งมีคนมากดกริ่งที่หน้าประตูบ้าน พอฉันออกไปดู ก็เจอว่าแมวของฉันตายแล้ว จากนั้นไม่นานก็มีตำรวจมาที่บ้านของฉัน แล้วก็บอกว่ามีผู้หญิงที่ชื่อวีนัสโดนจับ แล้วเธอก็สารภาพว่าเธอได้ฆ่าฉันแล้ว ฉันถึงได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันเลยได้มาที่นี่ เพราะฉันอยากให้คุณรู้ว่าคุณทำอะไรลงไป แล้วหมอก็ได้ถามวีนัสว่าวันที่คุณโดนจับ คุณไปทำอะไรที่บ้านของไบรอัน วีนัสก็ตอบไปว่า ฉันอยู่กับไบรอัน เรากำลังจะมีอะไรกัน แต่หมอก็ได้แย้งขึ้นมาว่า ไม่ วีนัส คุณอยู่คนเดียว ตรงนั้นไม่มีไบรอันอยู่ แล้วหมอก็ได้เอารูปถ่ายใบหนึ่งให้วีนัสดู มันเป็นภาพของไบรอันที่โดนแทงตาย นอนอยู่ในตู้ที่บ้านของวีนัส และนั่นมันทำให้วีนัสจำได้ว่าในวันที่ไบรอันมาบอกเลิกเธอ ขณะที่เขากำลังจะกลับ เธอได้ลุกขึ้นไปจูบลาเขา แล้วก็มองเขาเป็นครั้งสุดท้าย ตอนนั้นเอง เธอก็ได้หยิบมีดแล้วก็แทงไปที่ไบรอัน จนเขาได้เสียชีวิตลง และจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้วีนัสช็อก จนเธอได้ลืมเรื่องจริงทั้งหมด แล้วสร้างเรื่องจากจินตนาการของเธอขึ้นมาเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ